สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องการขยายเชื้อรา Trichoderma spp และ mycorrhiza เพื่อเปรียบเทียบการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไฟทอปธอรา โดยคณะผู้จัดทำมีดังนี้ค่ะ นางสาวชนัญชิดาพุทธลา นางสาวจุฑามาศสุวรรณรัตน์ และนางสาวธิดาวดีสิงห์ทองจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยค่ะ ที่มาและความสำคัญในการปลูกต้นทุเรียนสามารถพบโรคของต้นทุเรียนได้ตั้งแต่ระยะต้นกล้าจนถึงระยะที่ปลูกในแปลง ซึ่งโรคที่เป็นปัญหาสำคัญในการปลูกต้นทุเรียนคือโรครากเน่าจากเชื้อไฟทอปธอรา โดยโรคนี้มีความรุนแรงและสร้างความเสียหายต่อต้นทุเรียน ซึ่งผลผลิตที่ได้เป็นผลไม้ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ จากการศึกษาการเกิดโรครากเน่าจากเชื้อไฟทอปธอราเป็นโรคที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นมายาวนาน โดยพบโรคได้ทุกส่วนของต้นตั้งแต่ราก ลำต้น กิ่ง ใบ และผลค่ะ เชื้อสามารถเข้าทำลายได้ทุกส่วนและสามารถอาศัยอยู่ในดินและพบในแหล่งน้ำได้ ถึงแม้จะป้องกันกำจัดโดยใช้สารเคมี การระบาดของโรครากเน่าของทุเรียนก็ยังคงเกิดขึ้นเป็นประจำ จากการศึกษาพบว่าเชื้อราที่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไฟทอปธอราได้มีสองชนิดคือ เชื้อรา Trichoderma เป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่เจริญเติบโตได้ดีในดินบนเศษซากพืช ซากสิ่งมีชีวิต และเชื้อรา mycorrhiza ช่วยป้องกันการติดเชื้อโรคทางระบบรากและช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวของราก ทำให้มีประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำและอาหารค่ะ ดังนั้นทางคณะผู้จัดทำจึงศึกษาเชื้อรา Trichoderma และเชื้อรา mycorrhiza เพื่อเปรียบเทียบการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไฟทอปธอราที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและยังมีประโยชน์กับต้นไม้ในหลายด้านมากกว่าการใช้สารเคมีที่ขายกันตามท้องตลาด นอกจากนั้นยังช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนได้อีกด้วย วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไฟทอปธอราด้วยเชื้อรา Trichoderma และเชื้อรา mycorrhiza ค่ะ สมมติฐานเชื้อรา Trichoderma และเชื้อรา mycorrhiza สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไฟทอปธอราได้ แต่จะมีความสามารถในการยับยั้งที่แตกต่างกัน ตัวแปร ตัวแปรต้นคือชนิดของเชื้อราได้แก่เชื้อรา Trichoderma และเชื้อรา mycorrhiza ค่ะ ตัวแปรตามคือประสิทธิภาพการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไฟทอปธอราค่ะ และตัวแปรครอบคลุมนะคะคืออุณหภูมิ พันธุ์ของต้นทุเรียน ระยะเวลาในการทดสอบ ปริมาณของเชื้อรา และบริเวณที่ปลูกค่ะ ขอบเขตการศึกษานะคะก็คือ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลพื้นฐานของการเกิดเชื้อรา สอง ศึกษาลักษณะโครงสร้างของเชื้อราแต่ละชนิด สาม ศึกษาการยับยั้งเชื้อราไฟทอปธอรา เชื้อรา Trichoderma และเชื้อรา mycorrhiza ค่ะ
วัสดุและอุปกรณ์ หนึ่ง น้ำตาลกลูโคส สอง เชื้อรา mycorrhiza สาม เชื้อรา Trichoderma สี่ ข้าวสวย ห้า ออโตเคลฟ หก มันฝรั่ง เจ็ด ผงวุ้น แปด จานเพาะเชื้อ วิธีการดำเนินงาน วิธีการขยายเชื้อ Trichoderma หนึ่ง หุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าโดยใช้ข้าว สาม ส่วนต่อน้ำ สอง ส่วน เมื่อหุงแล้วข้าวจะมีลักษณะแข็งเป็นแกน สอง ตักข้าวใส่ถุง ในขณะที่ยังร้อน ปริมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม พับปากถุงวางรอให้ข้าวเย็นลง สาม เทหัวเชื้อรา Trichoderma มาใส่ถุงประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา สี่ รัดปากถุงให้แน่น โดยให้มีพื้นที่ในถุงมากที่สุด และคลุกเชื้อรา Trichoderma ให้กระจายทั่วข้าว หก พักเชื้อไว้ สองถึงสาม วัน ขยำเชื้อราให้กระจายตัวอีกครั้ง บ่มจนครบ เจ็ด วัน เชื้อราจะมีสีขาวเต็มถุง จึงสามารถนำไปใช้ได้ วิธีการเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อ พี ดี เอ หนึ่ง นำมันฝรั่งมาปอกเปลือกด้วยน้ำสะอาด หั่นเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ชั่งมันฝรั่งจำนวน สองร้อย กรัม และใส่ลงในหม้อ สอง นำน้ำกลั่นปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร ต้มจนกระทั่งมันฝรั่งนุ่มแต่ไม่เละเป็นเวลา สิบห้า นาที สาม นำมากรองด้วยผ้าขาวบางและใส่ลงในขวด สี่ ให้นำน้ำสกัดมันฝรั่งมาเติมน้ำตาลกลูโคสปริมาณ ยี่สิบ กรัม และใส่ผงวุ้น ยี่สิบ กรัม ห้า เทลงในจานเพาะเชื้อ หก นำไปฆ่าเชื้อในเครื่องออโตเคลฟเป็นเวลา สิบห้า นาที การจำแนกเชื้อราไฟทอปธอร่าด้วยลักษณะทางสัณฐานวิทยา นำเชื้อราไฟทอปธอร่าโดยเลี้ยงบนอาหารเลี้ยงเชื้อ พี ดี เอ เป็นเวลา สี่ วันที่อุณหภูมิห้อง เตรียมสไลด์โดยนำเข็มเขี่ยฆ่าเชื้อเขี่ยปลายเส้นใยเชื้อราไฟทอปธอร่าที่เลี้ยงไว้เป็นเวลา สี่ วัน วางบนแผ่นสไลด์ฆ่าเชื้อ และหยดแลคโตฟีนอลโคตอนบลู ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที แล้วปิดด้วยโคเวอร์สลิปฆ่าเชื้อ ศึกษาลักษณะทางสัณฐานวิทยาของเชื้อราได้แก่ ก้านชูสเปอร์ และโคนิเดีย ด้วยกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง
วิธีการดำเนินงาน การคัดเลือกเชื้อรา Trichoderma และ mycorrhiza ที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเส้นใยเชื้อราไฟทอปธอรา ทดสอบประสิทธิภาพของเชื้อรา Trichoderma และ mycorrhiza ในการยับยั้งการเจริญของเส้นใยเชื้อราไฟทอปธอราด้วยวิธี Dual Culture Plate โดยเตรียมเชื้อราไฟทอปธอราเลี้ยงบนอาหารเลี้ยงเชื้อ พี ดี เอ บ่มที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา สี่ วัน จากนั้นใช้ Inoculation Loop เขี่ยบริเวณปลายเส้นใยของเชื้อราไฟทอปธอรา และนำเชื้อราปฏิปักษ์แต่ละอันโดยวางไว้ในจานอาหารเลี้ยงเชื้อ พี ดี เอ ให้ห่างจากขอบจานอาหารเลี้ยงเชื้อ พี ดี เอ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ในแนวตรงข้ามกัน วิธีวัดขนาดรัศมีการเจริญของเส้นใยเชื้อราไพทอปธอร่าและคำนวณหาเปอร์เซ็นต์การยับยั้งการ ของเส้นใยเชื้อราไพทอปธอร่าโดยใช้สูตร เปอร์เซ็นต์การยับยั้งเท่ากับ อาร์ หนึ่ง ลบ อาร์ สอง ส่วน อาร์ หนึ่ง คูณ หนึ่งร้อย เมื่อ อาร์ หนึ่ง คือรัศมีเฉลี่ยของโคโลนีเชื้อราสาเหตุของโรคที่เจริญบนอาหารเลี้ยงเชื้อในกรรมวิธีควบคุม อาร์ สอง คือรัศมีเฉลี่ยของโคโลนีเชื้อราสาเหตุของโรคที่เจริญบนอาหารเลี้ยงเชื้อในกรรมวิธีทดสอบ ขนาดรัศมีที่เพิ่มขึ้นของเชื้อราไพทอปธอร่าใน Trichoderma วันที่ หนึ่ง ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร วันที่ สอง ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร วันที่ สาม ศูนย์จุดสอง เซนติเมตร วันที่ สี่ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตร โดยรัศมีเฉลี่ยคือ ศูนย์จุดสามสองห้า เซนติเมตร ไพทอปธอร่าใน mycorrhiza ขนาดรัศมีที่เพิ่มขึ้น วันที่ หนึ่ง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร วันที่ สอง ศูนย์จุดเก้า เซนติเมตร วันที่ สาม ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร วันที่ สี่ ศูนย์จุดสอง เซนติเมตร รัศมีเฉลี่ยคือ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า เซนติเมตร ไพทอปธอร่าในชุดควบคุม วันที่ หนึ่ง ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตร วันที่ สอง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร วันที่ สาม หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร วันที่ สี่ สามจุดห้า เซนติเมตร โดยรัศมีเฉลี่ยคือ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดห้า เซนติเมตร อภิปรายผล จากการทดลองเพื่อศึกษาการเปรียบเทียบความสามารถในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไพทอปธอร่าโดยเชื้อราที่นำมาใช้ในการทดลองมีทั้งหมด สอง ชนิด คือ เชื้อรา Trichoderma และ mycorrhiza และทำการทดลองในระยะเวลา สี่ วัน ผลการทดลองพบว่าเมื่อนำค่ารัศมีเฉลี่ยของการทดลอง ระหว่างเชื้อราไพทอปธอร่าใน Trichoderma กับเชื้อราไพทอปธอร่าในชุดควบคุมไปแทนค่าในสูตรเปอร์เซ็นต์การยับยั้ง โดยให้ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดห้า และ อาร์ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสามสองห้า จะได้ค่าเท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อนำค่าเฉลี่ยของเชื้อราการทดลองระหว่างไพทอปธอร่าใน mycorrhiza กับเชื้อราไพทอปธอร่าในชุดควบคุม ไปแทนค่าในสูตรเปอร์เซ็นต์การยับยั้ง โดย อาร์ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดห้า และ อาร์ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า จะได้ค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าเชื้อรา Trichoderma สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไพทอปธอร่าได้ดีกว่า mycorrhiza เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สรุปผล เชื้อรา Trichoderma สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไพทอปธอร่าได้ดีกว่า mycorrhiza โดยเชื้อรา Trichoderma สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไพทอปธอร่าได้ แปดสิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน mycorrhiza สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไพทอปธอร่าได้ เจ็ดสิบสามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถนำเชื้อรา Trichoderma ไปใช้ในการรักษาโรครากเน่าของต้นทุเรียนแทนยาหรือสารเคมีที่เป็นอันตรายรุนแรงต่อสิ่งแวดล้อม